สวัสดีครับ พบกันกับวันที่ หก พฤษภาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับที่ร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกงจังหวัดอุบลราชธานี กับชุดนี่ครับกำลังเร่ง สิบห้า นิ้วแขวน สาม จุดนะครับ วันนี้ ก็ เร่งอีกหนึ่งวันนะครับ กับชุดเครื่องเสียง ไม่ว่าจะเป็น สิบสอง นิ้ว แล้วก็ สิบห้า นิ้วนะครับ วันนี้ก็ประมาณ หก ชุดนะครับ ชุดปชล ศูนย์ แปด ห้า หก สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง นะครับร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกงอุบลราชธานี สวัสดีทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับ ทุกเซตทุกชุดทุกไซส์แล้วก็บริการนะครับเตรียมจัดส่งนะครับ วันนี้ก็ไปที่มหาสารคามนะครับ แล้วก็พี่น้องทางนครราชสีมานะครับ วันนี้ก็ทั้งหมด สี่ ชุด นะครับ ก็นี่ฮะเร่งทำ เราจะได้เป็นรุ่น ชุดแขวนโรงงานนะครับก็มีนะครับ แขวนโรงงาน แต่ว่าชุด วี สาม เรายังไม่เสร็จครับ วี สาม ยังไม่คลอดนะครับ ที่ทำเฉพาะ วี หนึ่ง แล้วก็ วี สอง นะครับ วี สาม นี่มีทีเด็ดแล้วล็อตหน้านะครับ ท่านที่รอ วี สาม กับ วี สอง สำหรับตู้แขวนสามจุดในราคา อ่าบ้านๆเหมือนเดิมนะครับ ก็เตรียมจะส่งครับ นี่ตู้ซับเอทอ๋อเดี๋ยวเอาขึ้นรถ เดี๋ยวทำความสะอาดด้านข้าง ผมก็เตรียมส่งนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ สิบนาฬิกานะครับ ที่ร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกงอุบลราชธานี เตรียมส่งมอบทุกวันนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คนดัง อยู่นี่โสด เป็นคนโสดทุกคนนะครับ เอาอาจารย์ตองมาจากไหน
เรียบร้อยแล้ว
ฮะ
สงสัยสิเรียบร้อย
นอนบ่
ครับ
<laughs> อาจารย์ตองไม่ใช่อาจารย์ตอง
อาจารย์ต้องพักสายตาเหรอครับ
นอนแล้วครับ
เข้าที่นอน พักสายตาครับผม
โอ้เรียบร้อยเข้าบ้านพักเรียบร้อยแล้วนะครับ มีบ้านพักอยู่ใกล้ก็สบายอย่างนี้ครับอาจารย์ตอง น็อตเป็นน็อตบ่นี่
แม่นครับ
เออน็อตมันเอาโอเค อันนั้นลงจุดเก่านะครับนี่ครับ ต้อง เช็คต้อง คิว ซี นะครับ ต้องเช็คให้ละเอียด เดี๋ยวน็อตไม่ครบตะแกรงไม่ครบอะไรมันตะแกรงมันบุ่มเนี่ยเออ
ฉีดสีใหม่เด้อ
ครับได้เก็บงานครับ เร่งทำทุกวันนะให้ทันที่ลูกค้าต้องการครับเพราะถึงห้าล้านก็รอรับทุกวันนะ
ใส่แล้วใส่แล้ว ใส่แล้ว ใส่ยูทูบคลิปแล้ว
ทุกรายการ เรื่องเขียนรายการครับ นี่ก็ชมพู่ตายสูงครับที่บ้านอาจารย์ตอง
เศร้าโคตร
<laughs> สาวบัวตอง ศูนย์แปดห้าหกสามหนึ่งสามศูนย์ศูนย์หนึ่งครับอัปเดตทุกวันครับนี่เอง บรรยากาศช่วงเช้าของวันที่หกนะครับ พอดีว่าครับตัวนี้ ทีก็สี่คูณสี่นะครับวันนี้สี่คูณสี่ทั้งหมด สี่ชุดแปดคูณแปด สองชุด นะครับ เดี๋ยวตู้ซับมาเดี๋ยวตอนบ่ายประกอบซับนะ สิบหกใบ ประกอบซับสิบหกใบเตรียมส่ง สนใจชุดไหนรายการไหนก็ทักเข้ามาได้นะครับมาสอบถามข้อมูลได้ครับบรรยากาศวันนี้เราอัปเดตทุกวัน คือตู้นี้ก็ประกอบทุกวันนะครับ วันหนึ่งก็จะประกอบได้ไม่เกินสามสิบสองใบ ต่อวันนะครับตั้งแต่ต่อสเปคคอนต่อสาย นะครับจะอัปเดตทุกวันนะครับให้ลูกค้าได้ สินค้าที่ทันตามกำหนดการนะครับ มันตะแกรงขันลงสินะมันจะเปรียบซ้ำกันไปเลย ให้มันตึงๆนะ เบิ้งห้อย ถึงห้อยเก่ามาในบนห้อยตะแกรงห้อยน็อตนะ ใช้ถือข้างไงใช่ไหมพอถือข้าง กลับมาสินะกลับหาหลอง ต้องเช็คทุกวันครับ ก็ให้ถูกต้องนะครับเพราะตะแกรงอุปกรณ์ทุกอย่างเราต้องเช็คก่อนส่งบางครั้งน็อตไม่ครบ อุปกรณ์ไม่ครบอย่างนี้ครับเราก็ต้อง กับแพ็คส่ง ยิงมันต้องตรงครับ แพ็คส่งอยุธยาแปดใบนะครับ ผมพี่น้องทางนคร พระนครศรีอยุธยานะครับแขวน สามจุดแปด ใบ แล้วก็อีกแปดใบก็ส่ง ที่ นนทบุรีครับ ก็เร่งจะส่งประกอบทุกวัน ศูนย์ แปด ห้า หก สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่อุดหนุนสินค้าที่ร้านนะครับสั่งจอง ชุดต่างๆได้นะครับกับวันที่หก พฤษภาคมนะครับประมาณ สิบนาฬิกา เกือบ สิบเอ็ดนาฬิกาครับ จากโมงอาจารย์ออฟ
สี่โมงห้าสิบเก้าห้าโมงเช้า
ครับสี่ สิบเอ็ดนาฬิกาครับตอนนี้ก็ สิบเอ็ดนาฬิกาแล้วนะครับ เนี่ยก็เร่งประกอบ ใส่ตะแกรงก็ส่งมอบก็จบการ นะครับ นี่ครับ ตู้เปล่าก็สิบห้านิ้วนะครับแขวนสามจุดนะครับ เราจะก็อยู่ในราคาเดิม หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ตู้แขวนสามจุด นี่เรามาดูกันนะครับแขวนสามจุด นี่ครับ ตั้งได้แขวนได้นะครับตัวนี้ลายเล่ตั้งเป็น แผนแบบนี้นะครับสีอีบ็อกซี่มีเหล็กอุปกรณ์ไม้อัด เอ เอ ครับตัวนี้ ส่วนสิบสองนิ้วก็ หนึ่งพันห้าร้อย ห้าสิบ บาทครับยังอยู่ราคาเดิม พร้อมดอกก็ แป้นมาแล้วแป้นมาแล้ว แป้นมาแล้ว มาหอนมือเศร้าเลย แบบแป้นมาแล้ว
อีก
ช่วงนี้ของก็ถึงช้าหน่อยนะครับ เพราะว่าเรื่องการขนส่งนะครับ ขนาดทางร้านใช้รถตัวเองวิ่งส่ง
ยังไง
อุบลกรุงเทพกรุงเทพอุบล อุบลแล้วก็ไปต่างจังหวัดก็ยังเร่งไม่ทันนะครับ นะครับ อาจารย์อ๊อฟตายสูงครับ ทีมงาน
ใต้สูงทีมงานใต้สูงครับ
ใต้สูงครับ เอาน้องน้องทับสายน้องทับสายเพื่อสายไฟมันช็อตระวังนะ อุปกรณ์ทุกอย่างนะครับใช้คัดสรรให้ลูกค้านะครับ ไม่ว่าจะเผื่อถ้าเป็นรถสเปคเยอะมันก็จะไม่สมบูรณ์แบบเรื่องระบบเสียงนะครับ ลูกค้าเลือกได้ครับว่าจะเป็นแหลม unit หรือว่าแหลมจรวดนะครับ ก็เลือกได้จะใส่ เอ็น พี อี แบบนี้หรือว่าใส่ สี่ห้าศูนย์ ของ P Audio หรือ เจ็ดห้าศูนย์ เราก็ทำให้ได้ครับตามงบประมาณที่ลูกค้าต้องการลูกค้าสั่งจองได้นะครับ วันนี้เราพาชมชุดเสียงกลางกับชุดราคาประหยัดกันนะครับ ยังอยู่ที่
แหนว่ามันต้องในโตวะ
ราคาเดิมนะครับอัปเดตทุกวันครับ ศูนย์ แปด ห้า หก สามหนึ่ง
แล้วเอาชีพวีเดอร์
สามศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ
ดี